สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนการยื่นความประสงค์ขอรับเงินเยียวยาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็คือขั้นแรกเข้ามาที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ แล้วเลือกคลิกเข้าไปที่ระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-service ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะคะ แล้วกดตกลงค่ะ เมื่อกดตกลงเสร็จแล้วนะคะ หน้านี้ค่ะ ให้คลิกไปที่ยื่นความประสงค์ขอรับเงินเยียวยา อยู่มุมล่างขวาสุดนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปหน้านี้ให้กดเพิ่มข้อมูลค่ะ เสร็จแล้วเพิ่มข้อมูลนะคะ ตรงนี้เขาให้ใส่สาขา ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ก็คือใส่ศูนย์เข้าไปนะคะ เมื่อใส่ศูนย์เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นชื่อของกิจการเราอัตโนมัติเลยค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากกดดำเนินการต่อนะคะ หน้านี้ก็คือระบบเขาจะดึงข้อมูลของกิจการขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ ว่าเรามีจำนวนผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมกี่คน แล้วก็จำนวนเงินที่ได้รับเงินเยียวยาเป็นเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วช่องที่เราต้องกรอกเพิ่มก็คือช่องทางการรับเงินเนี่ยค่ะ ให้ใส่เลขที่บัญชีธนาคารนะคะ ที่เราจะรับเงินเยียวยา ก็คือใส่ไปค่ะ แล้วก็ชื่อธนาคารที่เราใช้นะคะ เสร็จแล้วเอกสารอ้างอิงตรงนี้ค่ะ ก็คือให้อัปโหลดหน้า Book Bank นะคะ เดี๋ยวอัปโหลดหน้า Book Bank นะคะ โอเค กดอัปโหลดค่ะ เสร็จแล้วคลิกดำเนินการต่อได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคลิกดำเนินการต่อเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นข้อความว่าส่งข้อมูลสำเร็จค่ะ ก็คือส่วนนี้นะคะเราสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้อีกทีหนึ่งนะคะ ในเมนูยื่นความประสงค์ขอรับเงินเยียวยาค่ะ แต่หลังจากนี้เรายังต้องส่งเอกสารตัวจริงนะคะ ไปที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ค่ะ ก็คือภายใน 2 วันหลังจากนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็คือเท่านี้ก็เป็นการยื่นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย